แฟนละครคาดหวังหนักช่องสามไปต่อไหวไหมหวังส่งตัวท็อปช่วยแก้หน้า มัดหัวใจยัยซุปตาร์ ถูกวิจารณ์หนักบทบ้งเป็นพระเอกเรื่องแรกเริ่มผิดค่ายออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแล้วสำหรับละครเรื่องที่หลายคนจับตาอย่างมัดหัวใจยัยซุปตาร์ที่นำแสดงโดยพระเอกสุดฮอตอย่างกัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงษ์และนางเอกเจนนี่เจนนี่อลภาสณป้อมเพชรเป็นผลงานของผู้จัดคนเก่งอย่างไก่วรายุทธซึ่งแฟนคลับจะได้รับชมละครเรื่องนี้แบบจุกๆห้าวันรวดหลังจากที่หลายๆคนได้รับชมกันไปแล้วส่วนใหญ่ต่างชื่นชอบเคมีของคู่พระนางที่ดูเข้ากันอย่างมากแสดงออกมาได้น่ารักกวนสุดๆแต่แล้วในตอนล่าสุดของละครเรื่องนี้กลับมาดราม่าเข้าซะงั้นเมื่อมีฉากหนึ่งที่พระเอกของเรื่องนั้นพูดว่ามันไม่ใช่ยาคุมแต่เป็นยาแก้คลื่นไส้สิ้นสุดประโยคนี้แฟนละครต่างพากันวิจารณ์และมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลโดยแฟนละครยังบอกอีกด้วยว่าบทไม่โอเคเมื่อดูถึงตอนนี้ก็เลิกดูเลยท่ามกลางกระแสวิจารณ์แต่มีคอมเมนต์หนึ่งได้เผยว่ารอดูเหตุผลปมที่ทำให้การ์ดจางสลับยาคุมหวังว่าจะมีเฉลยไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้เหมือนกันและออกอากาศให้ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกสำหรับละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ที่นำแสดงโดยพระเอกน้องใหม่ของช่องสามอย่างคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงษ์และนางเอกรุ่นพี่เจนนี่เจนนี่อลภาสณป้อมเพชรโดยล่าสุดได้มีการสรุปเรตติ้งตอนแรกของละครออกมาแล้วคือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ตัวเลขเรตติ้งวัดจากการดูสดบนหน้าจอทีวีเท่านั้นจากกลุ่มเป้าหมายที่บริษัทไนซึนได้ติดตั้งกล่องวัดประมาณ หนึ่งพัน ครัวเรือนทั่วประเทศยอดวิวการรับชมออนไลน์ไม่ถูกรวมไปในตัวเลขเรตติ้ง